มาสาปลาจ้ามื้อนี้ นี่ปลาพอต้ม ล้มแม่ ได้ปลาคอใหญ่มัน มาเล่นขี้ตม เล่นขี้ตมโตลมหนาว สาปลาจ้า สาปลานำกัน กดหาปลาโลดมีปลาโลดจักโตวะ สาปลาสาปลา ลมกะลมแห้งแห้ง ได้ปลาพอต้มบ่เนาะ ขี้ตมกะลม แผนกพ่อครัวเฮ็ดกับข้าว สิลาบปลาว่าซั่น ยิ้มแหน่พ่อครัวเฮ็ดกับข้าวไหม <laughs> เออ เด็ดเด็ด ครับ <laughs> ลงบ่ได้ขาแม่อันบาด เฮ็ดแซ่บๆเด้อกับข้าวพ่อครัว นี่แผนกย่างปลา
มันห่อนไหม
เนอะแต่ขี้ตม ขี้ตมก็ไม่ล้างออก
ขี้ข้าน
มีแผนกกินนม
ย่างปลาจ้าย่างปลาค
มึงมาแหน่ยังเนี่ย ฮะแผนกกินบ่
อย่างปลาคอย่างปลาคอ มาเล่นทงน้ำกันจ้ามาชุมทุ่ง อันนี้ออโต้มาอะไรครับ ออโต้มาอะไร
มากินนมกาแฟ
มากินนมกาแฟ
ได้ถึงนัดไป
มากินนม
นมกาแฟ อร่อยไหม
อร่อย
ออโต้มาโต้ลมเหรอ
ใช่
ลมแรงมากเลย
แพ้เวลาอยู่นัดไป
ยังเลย
เราไปกดเอาอีก
ยัง
จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้น้ำได้นะจ้า
พ่อไปกด
พามาโต้ลมกลางทงหน้า